สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนายต้นกล้าสุขุทุกคนครับ วันนี้เรานำอนาคตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับ มิสเตอร์ บานชื่นนะครับมิสเตอร์บานชื่นในวัย 14 เดือนนะครับพี่น้องครับ ลูกชาย TROUBADOR นะครับ เป็นสุดยอดพ่อพันธุ์ที่ เป็นตำนานไปแล้วนะครับ เสียไปแล้วนะครับ หรือว่าตายไปแล้วครับ เนี่ยอนาคตสุดยอดพ่อพันธุ์แน่นอนนะครับ รหัส 104 นะครับ เนี่ย เลือดร้อยพร้อมใบเพชรนะครับ ย้ายเข้าฟาร์มนายต้นกล้าเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ เนี่ย เดี๋ยวอีก 10 เดือนเรามาดูกันนะครับ อีก 10 เดือนเรามาดูกัน อาจมีชื่อ มิสเตอร์บานชื่นนะครับ <laughs> ในใบผสมเทียมก็ได้ครับพี่น้องครับเนี่ย กระดูกมาเต็มครับพี่น้องครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะครับ เป็นวัว สีคล้ายๆ คองโก้นะครับ พี่น้องครับ คองโก้ก็เป็นลูกTROUBADORอีกหนึ่งตัว หรือว่านายเขาวงนะครับ เนี่ย สายพันธุ์เดียวกันครับพี่น้องครับ สายเลือดเดียวกันนะครับ เกิดจากแม่ เทาโบสนะครับ เกิดจากแม่เทาโบสอยู่ในฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับเนี่ยส่วนสูงร้อยเท่าไหร่นะพี่140นะครับ140ครับพี่น้องครับเนี่ย มิสเตอร์บานชื่นนะครับ ลูกTROUBADOR นะครับ เนี่ย อีก10 เดือนมาดูกันนะครับ วันนี้ใหญ่ค่ายเรียบร้อยครับพี่น้องครับไปอยู่น้ำกันอยู่ทางหลานไส้แล้วครับพี่น้องครับ สวยงามมากครับ อาบน้ำนะครับ ลงวัคซีน lumpy skin เรียบร้อยครับพี่น้องเห็นตุ่มเห็นตอนี่คือเอฟเฟกต์จากวัคซีนนะครับ พี่น้องครับ ไม่ใช่เป็น lumpy นะครับ เป็นเอฟเฟกต์คือจังเฮาฉีด โควิดนะครับ พี่น้องครับ แล้วเขามีเอฟเฟกต์คือไข่นะครับ เนี่ยสวยมากครับพี่น้องครับ โอ้หุ่นดีมากนะครับ พี่น้องครับหุ่นดีมาก ย้ายค่ายเรียบร้อย จากอันนี้จากแบรนด์อะไรนะพี่ แบรนด์พี่แกแบรนด์อะไรนะ ที่ตีเบอร์แบรนด์อะไรนะ GF นะครับ แบรนด์ GF ของพี่ก๊อฟนะครับ อยู่ที่เสริงสางนะครับ เนี่ยย้ายค่ายเรียบร้อยนะครับ ไปอยู่ หลานไส้บาทเท่า เดี๋ยวได้ใส่ของดีของงามครับ จากนายต้นกล้าครับพี่น้องครับ เนี่ย โอ้ คือถ้าพี่น้องเป็น FC แฟนคลับผมนะครับอยาก ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็คือตอนหน่อยๆโอ้โห ตอนนั้น6 เดือนหรือ8 เดือนนะครับ จะ หน่อยเดียว <laughs> นิดเดียวนะครับตอนมาบัดนี้มาห่างไม่4 เดือนนะครับหาเดือนมาเป็นคนละโตเลยครับพี่น้องครับ หนังหนาซายใหญ่ครับพันธุกรรมดีนะครับหนังหนาซายใหญ่พันธุกรรมดีลำเนื้อลำโตยาวกระดูก ถือว่าไม่แพ้ตัวใดนะครับกระดูกใหญ่ ที่สำคัญหนังนี่ ย่างหนาครับพี่น้องครับโค่นหางก็ใหญ่พอสมควร นะครับโค่นหางใหญ่พอสมควรแล้วก็กระดูก ล่ำดีนะครับ พ่วงหางเป็นผู้งามนะครับพี่น้องครับไข่ดำทั้งสองไข่นะครับไข่ดำทั้งสองไข่เนี่ย แล้วก็มี ตำแหน่งการยืนสวยนะครับ เล็บก็สวยเอ๊ะไม่ทราบว่าไอพี่ได้แต่งเล็บยังครับ แต่งเล็บเคยแต่งเล็บ ยังมั้ง เนี่ยครับขนาดยังมาแต่งเล็บครับพี่น้องครับสวยงามเลยนะครับนี่คือผู้ดูแล <laughs> นะครับของฟาร์มพี่ก๊อฟเขานะครับ เนี่ย พี่ก๊อฟนี่จะคัดแต่ผู้ดูแลหน้าตาดีๆนะครับ <laughs> สุดยอดจริง คนนี้เหนียวแน่นเลย <laughs> อยู่เหนียวแน่นเลย ครับเนี่ย สวยงามครับ ผมเคยมาเอาหลอดหนึ่งนะครับมาเอาพ่อพันธุ์ของพี่ก๊อฟไปส่งที่สกลเลยเนาะ เอาไปสกลตัวหนึ่งนะครับขอบพระคุณลูกค้าทั้งสกลนะครับตัวนั้นเป็นลูกของ B8 นะครับตัวนี้เป็นลูกของซูเปอร์ดอร์นะครับซึ่งเป็นวัวที่ เหลือแต่ชื่อนะครับแล้วก็ผลงานที่โดดเด่นของเขานะครับ ก็คือเป็น ตำนานไปแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นน้ำยาอะไรพี่น้ำยาอาบน้ำ น้ำยาสระผม <laughs> สุดยอดครับพี่น้องครับเนี่ยของดีสิไปอยู่ละหานทรายแล้วครับสิเป็นมูหรือเป็นจารอติดตามครับพี่น้องครับสิไปเป็นพ่อพันธุ์รีดน้ำเชื้อหรือว่า <laughs> บรีดกระถาเบิ้งครับพี่น้องครับบรีดหรือเซิงกระถาเบิ้งนะครับเนี่ย ตำแหน่งของ ลูกอัณฑะสวยนะครับแล้วก็ หำนะครับในตั้ง <laughs> ในองศาที่เหมาะสมนะครับสลับผสมจริงก็ยังเด่นนะครับ นี่เจ้าของใหม่เขานะครับนี่ ทรงคือนะครับ <laughs> นะครับถ่ายให้เบิ่งพัฒนาการครับพี่น้องครับ โอ้กำแพงพี่ก๊อฟตรงนี้ <laughs> ระเบิดระเบ้อเลยครับนี่ช่วงฝนมาหรือเปล่า <laughs> มิสเตอร์ บานชื่นนะครับ หวานแหววนิสัยเชื่องดีนะครับตัวนี้ เป็นทำความสะอาดนะครับเหนียวแน่นจริงๆนะครับ
คนเดียวพูดเรื่อยๆอะไรนะ
ดูแลทั้งฟาร์มคนเดียวนะครับ เอาเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ หรือว่าติดตามทาง Facebook นะครับ กระดิ่งทอง เดี๋ยวเรามาชมว่า พัฒนาการเขาจะเป็นแบบไหนหรือว่า อีก10 เดือนข้างหน้ามาเบิ่งกันนะครับ ว่าผลงานจะเป็นแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้นกล้าให้คลิปต่อไปนะครับ ท่านใด เลี้ยงวัวนะครับ ต้องการผสมเทียมสามารถติดต่อได้ 0644867066 วันนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ